แฟนคลับ fc สุดอึ้ง Mindset ทัศนคติของน้องอุ๋งอิ๋ง ไม่แปลกใจที่น้องมายืนถึงจุดนี้ได้
ไม่ต้องดราม่านะทุกคน เราต้อง ไม่ต้องสนใจดอกค่ะ ปล่อยให้เขาเว้าซะ หนูรู้ว่าหนูเฮ็ดอิหยังอยู่ โอ้ย อ้าว เมื่อย ทุกคนไม่ต้องสนใจนะ เพราะว่าหนูเจอ หนูเจอตลอดเลยอะ โดนด่าก็ไม่เป็นไร เลิศที่สุดลูกสาว พ่ออาชิตาใจมาไล่หลานบอกขอบคุณค่ะ สองร้อยวันที่ ขอบคุณค่ะ ปล่อยให้เขาด่าไปเถอะ ด่ามันไม่ได้อันนี้หรอก เขาด่าหนูอะ ด่าก็ช่างเขา เพราะว่าหนูเฮ็ดความสุขให้เขา เขาเลยด่า เขามีความสุขในการด่าหนู ถือว่าหนูได้บุญแล้ว ด่าได้แต่ว่าอย่าด่าแรง เป็นหยังล่ะสิบ่มีคนด่า มันไม่มีใครแบบดีขนาดนั้นหรอกที่จะไม่โดนด่า ทุกคนที่ทำงานก็ต้องโดนด่า ถูกด่าทุกคนน่ะ เอ้า บ่มีไผที่แบบสิบ่ถูกด่าดอก แต่ก็ถือว่าเลาก็ดีอย่างหนึ่งเดะ เลาเข้ามาเบิ่งหนูแล้วเลาคอมเมนต์น่ะ <laughs> คันเลาบ่คอมเมนต์หนูก็สิบ่รู้ว่าเลาต้องการอิหยัง ขอบคุณมาลัยสองร้อยนะคะ เพราะว่าความต้องการของเลา พ่อสอนสองร้อยคะแนนขอบคุณค่ะ สองร้อยคะแนน แต่ก็ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูหนู เพราะว่าช่องหนูมันก็โดนปิดกั้นแล้วคนดูไม่เยอะงี้ พอเพิ่นเข้ามาเบิ่งเราก็มีกำลังใจเนาะ เพราะว่าหนึ่งคนที่เข้ามาดูนี่ถือว่าเยอะแล้วนะ อ่า เปลี่ยนเรื่องเด้อค่ะบัดนี้ ห้าม ช่องหล้าพลังบวกอย่างเดียวเด้อ ห้ามมีดราม่า <chuckles> อ่า ต้องการที่ถามตอบหน่อยว่ารักพ่อเอกคือพ่อแท้บ่ แม่นค่ะ รักคือพ่อแท้แท้ค่ะ หนู เอาง่ายง่ายซะ ถ้าหนูได้รักผู้ใดก็คือรัก รักคือแท้แท้ รักคือคนในครอบครัวเลย ไม่มีคำว่าพ่อแท้แท้หรือพ่อไม่แท้อย่างงี้ เลาก็เฮ็ดดีนำหนู พ่อเอกเลาก็เฮ็ดตั้งแต่เลาซัปพอร์ตหนูตั้งแต่หนูบ่ทันมีอิหยังพู้น เอาจริงจริงไม่มีใครไม่รักพ่อดอก หนูก็รักทุกคนแหละ พ่อเอกหนูก็รัก เขาแค่ถามไม่เป็นไรหรอก บ่มีไผบ่รักพ่อเจ้าของดอกค่ะ แต่บางเทื่อก็บ่ได้แสดงออกซื่อซื่อ ว่าอยู่นำกันก็รู้รู้กันอยู่ ตั๋วคนบ่เป็นค่ะ อื้อ แล้วเอาอันนั้นไปไสวะ อ้ายเว้านำหนูดีดีแหน่อ้ายร้อยเอ็ด อ้ายเข้ามาเบิ่งช่องหนูนี่ อ้ายเว้านำหนูดีดีเด้อ <laughs> เสี่ยวพ่อนนท์เนี่ย คนเบิ่งอ้ายหลายเดะ อ้าย อ้ายร้อยเอ็ดต้องเฮ็ดให้เขารู้เดะว่า อ้ายรักหนู เพราะว่าอ้ายมาเบิ่งหนู อ้ายอย่าให้เพิ่นด่าอ้ายเดะล่ะ โอ้ย
ในหัวเออ
เอาหัวขวนแม่หน่อย
เมื่อยใจ ผู้ใดสิเศร้า จะทำร้ายกันไปถึงไหน เจ็บปวดรวดร้าวแฮงเป็นหวัดนะ
มาแล้วใครถามมา
ไม่ได้ติดเอาไปติดอยู่นู่น
แม่พี่มอนติดให้ติล่ะแม่
ครับ เป็นจั่งใดกันแหน่พี่น้องนะครับผมเนาะทัศนคติของอีหล่าน้อยเฮา mindset พี่น้องความคิดบ่แปลกใจเลยเนาะครับผมเนาะที่อีหล่าน้อยเฮาทุกมื้อนี้นะครับผมมาถึงจุดนี้ได้ ด้วยความคิด mindset นี่ล่ะพี่น้องที่ส่งนะครับผมให้อีหล่าน้อยเฮาบ่ได้คิดลบกับไผบ่เป็นภัยกับผู้ใดเนาะครับผมทำงานให้มีความสุขใช้ชีวิตให้มีความสุขเนาะครับผม เจอคอมเมนต์ลบๆอีหล่าน้อยเฮาก็ปล่อยผ่านเนาะครับผมเนาะคิดซะว่าเป็นความสุขของเขาอ่าสร้างความสุขให้เขาเฮาก็ได้บุญว่าซั้นเดะอีหล่าน้อยเฮาว่า มันก็จริงเนาะครับผมเนาะยิ่งเราเก็บมาใส่ใจพี่น้องยิ่งเราไปซีเรียสกับคอมเมนต์เนาะครับผมเนาะที่มีบ่กี่คอมเมนต์มันบ่ได้สร้างประโยชน์หยังให้เราเลยเนาะครับผมเนาะที่เราเก็บมาใส่อ่าเก็บมาใส่ใจเก็บมาใส่สมองอ่าสร้างความเครียดสร้างพลังลบให้ตัวเจ้าของแล้วก็คนรอบข้างซื่อๆเนาะครับผมเนาะอยากให้หลายๆคนเนาะครับผมเนาะลองมาเบิ่งคลิปนี้ลองมาฟัง mindset เนาะพี่น้องปรับ mindset ให้คืออย่างอีหล่าน้อยเราคิดเนี่ย คุณจะมีความสุขนะครับผมเนาะในการทำงาน คุณจะมีความสุขในการใช้ชีวิต บอกได้เลยตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมา อีหล่าน้อยเฮาแทบจะไม่เคยโพสต์เรื่องลบๆเนาะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเฮาโพสต์แต่พลังบวกพี่น้องทำไมแฟนคลับ FC ถึงฮักและเบิ่งอีหล่าน้อยแล้วมีความสุข เพราะได้พลังบวกจากอีหล่าน้อยเฮานี่ล่ะ พี่น้องล่ะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้ การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งบ่าวอีสานจะย้ำเตือนอยู่เสมอ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันพี่น้อง เปลี่ยนพลังลบให้เป็นพลังบวก ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม